เหมือนมาด้วยกันเลยนะ
สาระแนให้มาแก้พี่เหลือไงหาแกแล้วก็หัวแก้กู
กูหาให้กูหาให้
สาระแนโอเซไก ไม่คาดคิด ไม่มีทางรู้ตัว ไม่มีทางรอด
ไอ้จ้า มึงกับกูชาติเดียว นี่ไม่ยังตามมาถ่ายถึงญี่ปุ่นอีกเนี่ย โอ้ย
ไม่มีที่ไหนในโลกปลอดภัย เร็วๆนี้ หกกันยายนนี้ชมตัวอย่างสาระแนโอเซไกดูก่อนมีสิทธิ์ชิงรางวัลใหญ่ก่อน